สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ ดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมของทางอาชีวศึกษา จัดขึ้นเพื่อส่งท้ายปี 2557 จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเราไปติดตามกับคุณกิติกรนันทวงศ์ในช่วงของโต๊ะข่าว ETV กันค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของโต๊ะข่าว ETV วันนี้ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งในวันนี้ผมได้รับเกียรติจากดร.อกนิษฐ์คลังแสง รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะร่วมสนทนาและให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานดังกล่าวครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยครับต้องขอให้ท่านรองเลขาครับพูดถึงภารกิจหลักในการจัดทำสนับสนุนการศึกษาเพื่อสนองตอบของนโยบายของรัฐบาลครับ
73 ปี
ครับ
สำหรับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาที่เกิดจากกรมศึกษาที่เกิดจากการศึกษาเมื่อก่อนเก่านี้ก็มีภารกิจหลักที่จะ
ครับ
<coughs> พัฒนากำลังคน เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศทั้งปริมาณและคุณภาพอันนั้นคือภารกิจหลักคำว่าพัฒนาประเทศก็ตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นในระดับจังหวัดในระดับภาคหรือเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือแม้แต่การที่จะพัฒนากำลังคนสู่ในระดับอาเซียนหรือนานาชาติอันนั้นคือภารกิจหลักเลย
ครับผม
ครับ
แล้วในช่วงนี้เห็นว่าจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนแล้วก็น้องๆเยาวชนด้วยทางอาชีวศึกษาได้เตรียม ทำงานอะไรขึ้นมาครับ
ครับในช่วงนี้จะมีกิจกรรม มาก
ครับ
เพื่อที่จะ ทำภารกิจที่จะกระตุ้นให้ ประชาชนหรือคนในศึกษาเองหรือ ลูกที่อยู่ในสำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐานตื่นตัวเพื่อจะผลิตกำลังคนที่ให้ทั้งปริมาณและคุณภาพทั้งเข้าเรียนศึกษานะนอกจากที่งานอื่นๆแล้วก็งานทุกปี8ปีมาแล้วนะ
อืมครับผม
8 ปีมาแล้วและปีนี้ก็เป็นย่างเข้าปีที่สำคัญด้วยในการที่จะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
โดยการ จัดงานที่ถือว่า ทุกปีที่ทำมาเนี่ยก็เป็นปีพิเศษ แต่ปีนี้ก็คือพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผม
เป็นงานจัดในคราวาระที่ประสานกับกระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยงานอื่นๆหรือว่างาน เทิดไท้พระผู้เป็น ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็ต่อยอดด้วยสิ่งที่ความเป็นพิเศษของความต่อเนื่องศึกษาที่เป็น 8 ปีที่ผ่านมา ก็คือเรื่องของสัปดาห์ของขวัญผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษา หรือที่เรียกว่า <coughs> Gift Festival
ครับผมเราก็เลยใช้ชื่อว่างานเทิดไท้พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน
ปีนี้ก็ ตรงนั้น
ครับผม แล้วก็ต่อด้วยการจัดงาน Gift Festival 2015 ใช่ไหมครับครับผมแล้วสำหรับในการคืนความสุขให้ประชาชนในครั้งนี้ครับ
ครับ
กับกิจกรรมสัปดาห์ของขวัญผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษาในครั้งนี้จะมีความแตกต่างกับทุกๆปีอย่างไรบ้างครับ
ครับ เนื่องจากเราจัดเพื่อเทิดไท้พระผู้ทรงเป็นครูของแห่งแผ่นดิน ตรงนี้เราจะมีประเด็นที่จะให้ตระหนักถึงสิ่งที่จะนำมาคราวนี้ จะเป็นผลิตภัณฑ์นอกจากสิ่งที่เคยเป็นผลผลิตจากการเรียนการสอน
ครับ
ของ นักศึกษาในอาศึกษาในระบบแล้วก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่เราร่วมกับเครือข่าย
ครับ
ภายใต้ความสนใจและสนพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพื่อที่จะพระผู้เป็นผู้ที่ว่าเป็นผู้ที่ชี้ทางธรรมเป็นผู้ ที่จะนำทางโลกของอาชีวศึกษาเนี่ย พระผู้ทรงเป็นครูที่สุดๆของที่สุดละ เพราะฉะนั้นกิจกรรมพิเศษ
ครับ
ดังที่ว่าเนี่ยนอกจากกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่แสดงให้สื่อให้เห็นถึง พระองค์ได้สนพระทัยในกิจกรรมของการที่จะพัฒนาการศึกษาและพัฒนาอาชีพและแล้วก็ยังเป็นกิจกรรมที่ ทรงห่วงใยในพระสกนิกร
ครับ
คือเรื่องของ <coughs> การผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนในตำบลเพราะฉะนั้นคนศึกษานี่ก็ไปต่อยอดจนทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มต่างๆ
ครับ อืมครับผม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นจะทั้งลูกแก้วลูกขวัญที่เป็นศึกษาพ่อครูแม่ครูแล้วก็เครือข่ายไปช่วยตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือความพิเศษที่จะเกิดมาในปีนี้นะคืออาชีพสาขาต่างๆที่ภูมิปัญญาศึกษาภูมิปัญญาเครือข่ายศึกษาไปต่อยอดจนทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่จากธรรมดาเป็นพิเศษและพิเศษที่สุดเหมาะที่จะทั้งเอาไว้เป็นของขวัญในวาระโอกาสสำคัญ
ครับ ครับ
ตรงนี้ เขาก็จะได้มา ทางเครือข่ายที่เราไป ส่งเสริมเนี่ยก็จะมาร่วมกิจกรรมร่วมกับลูกๆร่วมกับพ่อครูแม่ครูเครือข่ายมาแสดงความชื่นชมยินดีแล้วก็ยินดีที่จะมอบผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ในราคาถูก
ครับ
นอกจากนั้นก็สอนด้วย
ครับ
นั่นก็คือเผยแพร่กิจกรรมเหล่านี้สามารถที่จะไปต่อยอดสามารถที่จะไปสอน
อืมครับผม
เพราะ
แปลว่าในปีนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมมีการสอนอาชีพด้วยใช่ไหมครับ
สอนอาชีพด้วย
มียกตัวอย่างได้ไหมครับท่าน
กิจกรรมในตรงนี้ จะมีทั้งกิจกรรมที่ต่อยอดเรื่อง ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับข้าว
ครับ
นี่พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระทัย
ใช่ครับ
อย่างยิ่งเลยมูลนิธิข้าวไทย
ครับ
ผลแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น ที่ใช้ต่างๆเป็นแป้งเป็นสบู่เป็นอะไรหลายๆเรื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของ <coughs> อาชีพที่ต่อยอดจากผลิตภัณฑ์การเกษตร ต่างๆแม้แต่ปีนี้มีความพิเศษนะ ทรงห่วงใยไปหลายๆเรื่องแม้แต่เรื่องของ สุนัขทรงเลี้ยงเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ความสำคัญตรงนี้ปีนี้เรามีกิจกรรมที่จะ
อ๋อครับผม
ให้คนศึกษามีหลักสูตรสัตวบาล
อืมครับ
ดูแลน้องหมาเป็นพิเศษ
ครับผม
อุ้ม สุนัขอุ้มหมาน้อยหรือหมาหลายๆพันธุ์ที่เป็นพิเศษ
ครับ
ของท่านเนี่ยเอามาเข้ามาตรงนี้เข้ามาคลินิก
อ๋อ
มาแปลงรูปแปลงโฉมหรือรักษาสุขภาพ
แปลว่านอกจากคนจะมาเที่ยวงานนี้ได้แล้วยังสามารถพาสุนัขหรือว่าแมว
เอา <coughs> แมว
สัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับถ้าไม่จำกัดสถานที่เรายังมีสัตว์ใหญ่อื่นด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้ <laughs> เริ่มที่ สัตว์เล็กๆเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้นอกจากเรื่องต่อยอดผลิตภัณฑ์ศึกษาแล้วเรื่องของเกษตรที่แปลกกว่าทุกปีก็
ครับ
ทุกปีเราให้ความใส่ใจเรื่อง พืชใช่ไหมปีนี้ก็เป็นเรื่องสัตว์
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตั้งแต่3ชั่วโมงเป็นแน่เท่าแก่ไทยแต่ต้องไปฝึกเพิ่มหน่อยนะ
ฮะ
แล้วก็อาชีพที่สนใจตรงนี้ฟรีทั้งหมดเลย
ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่อง ห่อของขวัญ ทั้งสอนด้วยนะ
อ๋อครับผม
สอนห่อสอน ตั้งแต่การห่อของขวัญเนี่ยประณีตหน่อยของเอกสารใช้ผลิตภัณฑ์ใช้วัสดุธรรมชาติตั้งแต่
ครับ
ใบตองหรือใบไม้ประเภทต่างๆแล้วก็กระดาษหรือเรื่องที่มันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อธรรมชาติจนถึงวัสดุที่ถือว่าเขากำลังนิยมอยู่เพราะฉะนั้นทั้งรับห่อแล้วก็ขายสิ่งที่ถูกๆแล้วก็เอามาห่อ
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็มอบแล้วดังนั้นก็จะวันปีนี้เนี่ยศึกษาก็รวม เครือข่ายกัลยาณมิตรทั้งคนศึกษาเองและเครือข่ายเราเตรียมของขวัญให้กับผู้ด้อยโอกาส
ครับ
นะครับเป็นคนพิการและคนด้อยโอกาสอื่นๆเพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้มีการ สาขาแว่นตาและประกอบแว่นเนี่ยก็ เราร่วมกับเครือข่ายผลิตแล้วก็ แจกฟรี
แจกฟรีเลยใช่ไหมครับ
สำหรับผู้ที่จะต้องดูแลสายตาเป็นพิเศษ
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้และอีกพิเศษอย่างหนึ่งที่เรื่องของการดัดแปลงปีนี้ให้ความสำคัญกับแปรรูปเรื่องของรีไซเคิลและวัสดุที่เหลือใช้ต่างๆมาเป็นทำทั้งเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ของขวัญแล้วก็ที่สำคัญปีนี้แฟชั่นโชว์
อืมครับ
ของลูกๆเอกสารจาก 5 ศูนย์ภาคของ ของอาชีวศึกษา
ครับ
ใช้วัสดุรีไซเคิลมา
วัสดุรีไซเคิล
ทำเป็นชุดต่างๆ
ครับ
ตั้งแต่ชุดแต่งงานและชุด เดินถนนได้หรือชุดแม้แต่แฟชั่นเดินลุกนี่คือเกิดจากการเรียนของแฟชั่นดีไซน์
ครับผม
ร่วมกับสถานประกอบการของเราเนี่ยทำให้ออกมาลุคใหม่ที่เป็นพิเศษปีนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้จะเจอในงานครับทุกอย่างที่จะดึงกิจกรรมตรงนี้ให้กับกลุ่มสนใจแต่เอาหัวใจหลักก็คือ ทุกอาชีพคืออาชีพที่อาชีวศึกษากำลังเรียนกำลังสอนอาชีพที่กำลังส่งเสริมมีทั้งหลักสูตรในระบบหลักสูตรทวิภาคีและหลักสูตรนอกระบบเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเข้ามาแม้แต่ปีนี้พิเศษก็มีชมรมพระเครื่อง
ครับ อืมครับผม
ชมรมพระเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วอาชีวศึกษาเรามีสาขา ศิลปกรรม
ครับ
สาขาศิลปกรรมนี่อยู่ในวิทยาลัยที่ขึ้นด้วยวิชา ในสาขาที่ประเภทคหกรรมศิลปกรรมและ คหกรรมศาสตร์ทั่วไปเนี่ยนะแล้วก็
ครับ
วิทยาลัยที่สอนเรื่องศิลปกรรมเพราะฉะนั้นเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างพระเครื่อง ให้กับทั้งออกแบบทั้งดีไซน์ทั้งสามารถที่จะผลิตได้อยู่แล้วแล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นการกิจกรรม รวมพลคนรักกันในชมรมพระเครื่อง
ครับ
ก็มีกิจกรรมทั้งการ มีการประกวดพระเครื่องมีการ <coughs> ตรวจสอบ คุณลักษณะของพระเครื่อง
ว่าเป็นของแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
และใช่ แล้วก็มี การเข้ากรอบในรูปแบบที่เป็นนวัตกรรมเก่านวัตกรรมใหม่
อืมครับ
และการแลกเปลี่ยนกันอื่นๆเพราะฉะนั้นก็จะมีชมรมพระเครื่องเข้ามาในปีนี้นะคือความเป็นพิเศษและที่สำคัญมางานศึกษาเนี่ยไม่ต้องห่วงอยากทานอาหาร ภาคไหน
ครับ
อย่างไร รวมพลคนอาศึกษาที่จะ เอียงอกเทออกให้สิ่งดีๆทั้งหลาย สามารถที่จะพาคนอันเป็นสุดที่รัก มามุม corner ที่สามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ในทุกสมัยทุกโอกาสทุกวาระในหลายๆบรรยากาศแล้วก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารกันได้ซื้อของขวัญกันไปเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นช่องทาง
ครับ
ครับอันเราให้โอกาสพิเศษกับจริงๆปีนี้ก็คือ อาชีพอีกอาชีพหนึ่ง <coughs> คนพิการ
ครับส่งเสริมอาชีพคนพิการ
ที่ ด้วย
ใช่ไหมครับครับ
หลายหลายอาชีพและอาชีพที่ไม่เคยนำมาตรงนี้เลยก็คือคนพิการที่จะ เราไปส่งเสริมในการเรียนการสอนในการนวดแผนไทย
อืมครับ
จริงๆเขามีทักษะคนเหล่านี้จะมีทักษะพิเศษเพราะฉะนั้นศึกษาไปต่อยอดในเรื่องการนวดยังไงให้สุขรักอนามัยเพื่อที่จะดูแลเรื่องนี้เราก็นำเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
นอกจากตรงนี้ก็เรื่องของเสริมสวย
อืมครับ
ที่สำคัญเข้ามาเราจะเห็นอาชีพที่ศึกษาเที่ยวท่องล่องไปที่จะเปลี่ยนผู้ด้อยโอกาสให้ได้โอกาสแล้วมามอบของขวัญดีเพราะฉะนั้นมาตรงนี้ได้ความรู้สึกหลายๆความรู้สึก
เรียกได้ว่าเข้ามางานเดียวนี่ได้
นั่นก็คือ ใช่ ได
ครบทุกรส้ชาติเลย
เกียรติและกล่องและได้บุญด้วย
ครับผม
นั่นคือส่งเสริมและให้กำลังใจในทุกสาขาอาชีพถือว่า
ครับผม ครับผม
มาคราวนี้เป็นกิจกรรมที่เราส่งบุญในส่วนกลางนะส่งของขวัญในส่วนกลาง
ครับ
แล้วในส่วนของ <coughs> ภูมิภาคทั่วประเทศเนี่ยเราก็เตรียมของขวัญ
ครับ
จากของงานศึกษาในเดือนมกราคม
ครับ
ทั้งเดือนนะเดือนมกราคมเนี่ยของขวัญจากอาชีวศึกษาที่ไปสู่มวลประชาหนึ่งนะก็คือเรื่องกิจกรรมซ่อมถึงบ้านบริการถึงที่
ครับ ครับผม
อาชีวศึกษาเดลิเวอรี่เพื่อปวงชน
ครับเราจะเริ่มจากภาคไหนก่อนหรือว่าจังหวัดไหนก่อนครับ
ทุกจังหวัดพร้อมๆกัน
ทุกจังหวัดเลยใช่ไหมครับพร้อมๆกัน
ในเดือนมกราคมนะแล้วก็เรื่องของ
ครับ
อาชีพเพราะนักศึกษาจะมีสถานศึกษาอยู่ 421 แห่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะฝึกอาชีพทั้งระยะสั้น ที่เป็นกลุ่มสนใจและที่สำคัญคืออาชีพเพื่อยั่งยืน
ครับ
อาชีพยั่งยืนเรามีศูนย์ฝึกอาชีพเพื่อต่อยอดแบบอาชีพแบบครบวงจรเข้าไปร่วมกับอบต.กับอบจ.เพื่อที่จะ สืบค้นว่าเขารวมกันมีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มพ่อบ้านที่สนใจอาชีพรวมกันแล้วก็ฝึกอาชีพเพื่อต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนอย่างครบวงจร
ครับ
อันนั้นก็อยู่ในช่วงเดือนมกราคม ทั้งซ่อมสร้างส่งสุขนะใน
ซ่อมสร้างส่งสุขครับผม
ซ่อมสร้างส่งสุขเพื่อประชาชนนั่นคือซ่อมถึงบ้านบริการถึงที่เรื่องที่เรียนแล้วเมื่อกี้คือเรื่องฝึกอาชีพ
ครับ
นะทั้งมีระยะสั้นและเป็นอาชีพเพื่อยั่งยืนและที่สำคัญศึกษาในช่วงปีใหม่
ครับ
ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลย7วันอันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน
ก็จะมีไปตามจุดต่างๆใช่ไหมครับ
กับ ใช่อาศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชน
ครับ
อาศึกษาพึ่งพาได้
ครับ
250 จุด ในปีที่แล้วปีนี้
ครับ
พิเศษทุกอย่างฟรี
ครับผม
โดยคืนกำไรให้กับประชาชน
ครับ
นั่นก็คือพาลูกแก้วลูกขวัญออกไป ใช้เป็นกิจกรรมในบริการการเรียนการสอนเป็นเรื่องของบริหารและจัดการให้เขาเกิดความภูมิใจในความเป็นลูกอาสาแล้วก็
ครับ
บำเพ็ญจิตสาธารณะ
จิตอาสาครับผม
จิตอาสาจิตสาธารณะนั่นก็คือสิ่งที่ เป็นความภูมิใจเพราะฉะนั้นตรงนี้จัด
ครับ
สัปดาห์ของขวัญแล้วยังไม่พอนะให้ความสุขส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยในเดือนทั้งเดือนแหละ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วในเรื่องของการออกไปตรวจสภาพรถเนี่ยครับมีจุดไหนที่เป็นเด่นๆบ้างครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะนำรถไปตรวจ
เด่นทุกจุดนั่นหมายความว่าจุดที่สำคัญเป็นจุดที่เคยเป็นอันตราย
จุด ครับ
จุดส่วนใหญ่ที่ รถต้องผ่านจุดส่วนใหญ่ที่คนเดินทางระยะยาวๆ
ฮะ
แล้วต้องพักรถ
ครับ
เพราะในจุดตรงนี้ของไอสาในปีนี้ถือว่าให้ความสำคัญเป็นพิเศษตรงนี้ทุกปีเราอาจจะให้ความสำคัญกับ การตรวจ
ครับ
ดูแลสภาพการเติมลมยางหรืออื่นๆปีนี้ใส่ใจของคนขับด้วย
ครับ
และก็ ลูกแก้วลูกขวัญหรือท่านที่ไปกับรถมีจุดพักผ่อนมีจุดอาหาร ราคาถูกโดยเด็ก
ครับ
อาหารและโภชนาการนะเด็กคกรรมศาสตร์ ผ้าเย็นจุด คลายพัก
คลายกล้ามเนื้อพักมีบีบนวดด้วยใช่ไหมครับ
มีการนวดมีสปา
ครับผม
แล้วก็ที่อื่นๆนะก็คือทั้งคลินิกรถคลินิกคนพักได้
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เราให้ความใส่ใจเป็นพิเศษในเรื่องของ
อืม
คืนความสุขให้กับมวลประชาของเราทั้งหลาย
ครับผม
ครับ
แล้วในปีนี้ทราบมาว่าจะมีการนำสินค้า OTOP เข้ามารวมอยู่ในงานเทศกาล ของขวัญนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่โอท็อปนะ
ครับ
ต่อยอดโอท็อป
ต่อยอดโอท็อปด้วย
ถ้าเป็นโอท็อปอาจจะเหมือนกับงานในองค์กรอื่นๆเขาจัดใช่ไหมตรงนี้เราจะสรรเลือกเฉพาะสิ่งที่อาชีวศึกษาไปต่อยอด
ครับ ครับผมอาทิเช่น
ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม
อ๋อครับผม
ครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องของอาหาร
ครับ
เรื่องของ ศิลปกรรมเรื่องงานหัตถกรรม
ครับ
เรื่องงานเกษตรกรรม
ครับ
นะตรงนี้เราจะมาพบเห็น ในทุกสาขาอาชีพที่ใช้ภูมิปัญญาอาชีวะภูมิปัญญาเครือข่ายทั้งหลายนี้ไปต่อยอดจนเขาประสบความสำเร็จ ทุกเป็นอาหารที่ทุกภาค
อ๋อครับผม
ที่พิเศษตรงนั้นมาจากทุกภาคและก็จะประมาณ 25 รายการนะที่คัดเลือกจาก100 กว่ารายการเพราะฉะนั้นมาเห็นแน่นอนแล้วที่สำคัญเนี่ยก็บอกว่า ทั้ง ชมชิม
ชิม
ช็อป
อ๋อครับผมชมชิมชอบ
แล้วก็ชื่นชม ในเรื่องกิจกรรมต่างๆด้วย
ครับผมแหมฟังมาถึงขนาดนี้แล้วอยากไปเดินแล้วสิครับงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ครับ
วันที่1ถึง 5 1ถึง
วันนี้สิครับท่าน ครับ
5 ธันวาคม
ครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่5 ธันวาคมนะครับ
ครับ 1 ถึง 5 จัดที่ข้างคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ย
จัดที่ไหนครับท่าน ครับผมข้าง
ริมคลอง
ริมคลองผดุงกรุงเกษม
ครับ ใช่ครับ
ข้างกระทรวงศึกษาธิการนี่เองนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็เดินทางมาได้เลยนะครับหลังจากจบรายการของเราแล้วนะครับสำหรับใน
ครับ ครับ
การจัดงานครั้งนี้ครับคาดว่าผู้ที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมงานในครั้งนี้จะได้รับผลประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
ท่านผู้ชมเนื่องเรามาจัดมา8 ปี ขาประจำยังรออยู่
ครับ
จะได้รับในสิ่งที่ไม่ต่ำกว่าสิ่งที่เคยได้รับและก็จะต่อยอดในสิ่งที่เล่ากันไปเมื่อกี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนั้นคือกลุ่มขาประจำที่เป็นลูกค้าประจำจริงๆเรามีแฟนคลับแฟรนไชส์อยู่ทั้งภายในกระทรวงสาธารณสุขเองกระทรวงใกล้ๆและบุคคลที่เป็น เข้ามาอยู่แล้วปีนี้เราเน้นที่ขาจรนั่นคือมีการประชาสัมพันธ์มากขึ้นพอเข้ามาเนี่ย
ครับ
ก็อย่างว่าได้ร่วมกิจกรรมได้ชื่นชม ยินดีกับ การแสดงกิจกรรม ผลผลิต
ครับ
จากการเรียนการสอนของทั้ง ลูกๆที่อยู่ในสถานศึกษาที่มาจากทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันการที่อาชีวศึกษาไปบริการงานวิชาชีพแก่สังคม แล้วเอามาต่อยอดจนเป็นสินค้าและบริการ
ครับ
เน้นนะและบริการเราก็จะได้มาสนับสนุนและส่งเสริมและที่สำคัญให้กำลังใจกับลูกแก้วลูกขวัญที่มาจากทุกแห่งทุกแหล่งทุกที่เขาได้มาฝึกวิชาการผลิต
ครับ ครับ
วิชาการเทคนิคการขาย เทคนิคการบริการ เทคนิคการที่จะต้อง เข้าสู่มวลวิชา เทคนิคการพูดเทคนิคอะไรหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
และที่สำคัญนั้นก็คือได้องค์ความรู้เสียด้วยสิ
ครับ
อยากจะต่อยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มันใช่เลยว่าเราชอบ เรามี ผลิตภัณฑ์ใกล้เคียงอย่างนี้แหละ เราเห็นอย่างนี้มาฝึกเลย
ครับ
หรืออยากจะได้อาชีพอย่างที่เราเรียกว่า3 ชั่วโมงเป็นแน่เถ้าแก่ไทย ในวงเล็บต้องไปฝึกต่อนะหรือไปต่อยอดนะ
ครับ
นี่เราก็สามารถที่จะฝึก แล้วก็อยากจะดูไอ้สิ่งแปลกๆ มาแล้ว รักหมารักแมว ทุกปีมาเดี่ยวมาเดียวมาได้ หรือมากับ คนที่รักวันนี้ เอาสุดที่รักมาด้วยทั้งหมาทั้งแมวหอบมาด้วย
ครับผม
เอาไปฝากที่คลินิก ระหว่างที่กำลังให้ความสุขกับลูก เด็กๆที่มาทั้งหมาทั้งแมวเนี่ยนะ คนก็ไปช้อปปิ้งไป
ไปเดินดูแฟชั่นโชว์
แฟชั่นโชว์ไปรับประทานอาหารไป
ครับ
photo corner
ครับ
หลาย ๆ เรื่อง และที่สำคัญเนี่ยปีนี้มีการ โพสต์ความสนใจทางไอทีด้วยนะ
ครับผม
โพสต์เข้ามาปั๊บถ้าเราได้รับเลือกหรือว่าใช่เป็นคนนี้เลย เราจะมีสมาชิกอยู่การเข้ามาตรงนี้สามารถที่จะเอา เราจะมีข้อมูลตรงกลางลดทุกอย่าง ถ้าท่านโพสต์ ชื่นชม ยินดีชอบใจ กดไลค์กดเพรสอะไรเข้ามาลดเลย 5% 10%
อืมครับผม
นั่นคือได้ร่วมกิจกรรมทุกอย่างพอลืมบอกอันนิดหนึ่ง
ครับ
ลูกๆที่อยากจะมาฝึกเรื่องของ เป็นพิธีกรอยู่ในงานนี้มีนะ
ครับ
R Radio เขาฝึกพิธีกร สำหรับลูกๆที่จากสพทนะเอามาแข่งขันการทำ จัดรายการ
ครับ สำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยครับจะมี ติดตามข่าวสารทางไหนได้บ้างครับ
โอกาสทองของเราในขณะที่มีความต้องการกำลังคนอาชีวศึกษามากๆ
ครับ
แล้วก็มีเครือข่ายที่ให้ความใส่ใจที่มาร่วมมือการผลิต เพราะฉะนั้นในการเลือกของอาชีวศึกษาเนี่ยเข้าเรียนอาชีวศึกษาเนี่ย ผู้ปกครองด้วยนะ
ครับ
ลูกแก้วลูกขวัญนะ อยากจะเรียนแล้วก็ออกไปทำงาน แล้วก็เรียนอย่าออกไปทำงาน สามารถที่จะทำได้
ครับ
แล้วมีรายได้ระหว่างเรียนเราก็มีให้เลือก ที่สำคัญแล้วทำดีมีอาชีพทำดีมีที่ยืนทำดีแล้วสามารถที่จะได้รับทุน สามารถที่จะประกันการเรียนแล้วบอกว่ามีงานทำได้เลย ดูแล้ว น่าจะเป็นโอกาสที่เข้าใจเข้าถึงอาชีวศึกษา แล้วก็ตัดสินใจในการที่จะพาลูกพาเต้าเข้ามาเรียนศึกษา นั่นคือเป็นเรื่องของในช่วงที่ มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้ว มีโอกาสที่จะทำงานทำดีมีอาชีพ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นในยุคของอาชีวศึกษาสร้างชาติมันก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ในการที่เข้ามาร่วมงานของกิจกรรมนักศึกษาในฤดูกาลนี้ครับ
ครับผมครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับกับงานเทิดไท้พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินสัปดาห์ของขวัญผลิตภัณฑ์อาชีวะ Gift Festival 2015 จะเป็นงานที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมและผลงานของน้องๆนักเรียนนักศึกษาอาชีวะนะครับมาแสดงอย่างมากมายสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานในครั้งนี้แล้วนะครับกลับไปท่านอาจจะเปลี่ยนมุมมองนะครับและทัศนคติที่มีต่อนักเรียนอาชีวศึกษาได้เลยครับเชิญชวนเลยนะครับหลังจากชมรายการแล้วมาได้ที่บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมข้างกระทรวงศึกษาธิการครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 ธันวาคมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดร.อกนิษฐ์ คลังแสงมากครับที่มาร่วมพูดคุยสนทนาในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
สำหรับในช่วงต่อไปครับ เราจะไปติดตามชมสาระดีๆจากทางรายการกันต่อครับผมกิติกร นันทวงศ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ